พี่ต้น เช้าแล้วไปทำงาน
You, I've been trying hard to keep my cool, but when you're near, there's nothing that I can do. When you're walking in, I know it's true. It doesn't even matter how hard I try, 'cause when I hear your voice, my walls come down. Boy, you are the only thing I want. There must be a way I can make you see that if we fell in love, it would be so sweet. But when it's you and me, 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 nobody can bring us down, bring us down.
<laughs> เหมือนฝาแฝดเลย
สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel นะครับตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันตอนนี้เราแปลงร่างเป็น มนุษย์ออฟฟิศซึ่ง part แรกนะที่ทุกคนรู้สึกแล้วก็อยากทำคลิปนี้นะเพราะว่ามีใครหลายคนที่ถามเข้ามาว่า เหมือนชีวิตเร่งรีบอะไรอย่างนี้เนอะอย่างป๊อปอะก็ทำงานประจำด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่ตื่นเช้าอะไรเงี้ยมันจะมีความเร่งรีบในเรื่องของอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยทำให้เราเนี่ยหลุดอาหารบ่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินนู่นนี่นั่นยังไงก็เลยเป็นเหตุผลนะครับให้ต้นเนี่ยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อแก้ปัญหาให้ทุกคนนั่นเองนะครับซึ่ง
อืม
วันนี้นะครับเดี๋ยว part แรกนะเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการ ทำอาหารนั่นเองนะครับเพราะว่าช่วงเช้าเป็นเวลาที่เร่งรีบมากเนาะ
อืม
จะเป็นเมนู2เมนูต้นทำ1เมนูแล้วก็ป๊อปทำ1เมนูนะครับเวลาใช้ไม่เกิน
สิบได้ไหม
10 นาที <laughs> เวลาในการทำนะครับในการทำอาหารเนี่ยไม่เกิน10 นาทีนะครับคนละ1เมนูเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีเมนูอะไรบ้างที่ทุกคนเอาไปลองทำตามได้นะครับแล้วก็ฟิตหุ่นได้นั่นเองครับไป เมนูที่1นะครับ10 นาทีต้องให้ป๊อปเริ่มก่อนนะครับเริ่มนะครับ ไป
เธอโกงเขาปะเนี่ย
ไม่ได้โกงเนี่ย ดู
แป๊บนึงนะ
จะทำเมนูอะไรบอกมัน
เป็นแซนด์วิชไข่ต้ม
เมนูนี้
แล้วก็ใส่ชีสด้วย
ท่าน ได้จากไหนปะ
ขโมยพี่ต้นมา
ไข่2 ฟองนะครับไข่2 ฟองโปรตีนก็จะ14นะครับแล้วก็แฟต10 กรัม ก็กินได้นะครับชีสก็เป็นโปรตีนนะครับมีแฟตแต่แฟตไม่ได้เยอะมากนะตัวชีสอะจริงๆแล้วอะประมาณแฟตประมาณ15
วันหนึ่งเรากินได้เท่าไหร่อะแบบ
แล้วแต่คนถ้าเป็นพี่อะไรเงี้ยก็กินเกือบน้ำหนักตัวเองประมาณแบบ50-60
แล้วหนูอะ
กรัม ผู้หญิงก็ประมาณ30 35 40ประมาณนี้ เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับขนมปังก็ไม่ออก
เธอขนมปัง
ตอนนี้เวลาเหลือ7 นาที
ไม่ไม่
5 นาที
เพื่อนอ่ะ
เธอไม่ทันว่ะไข่สุกใช้เวลา7 นาทีเขาก็ให้แป๊บเดียว
อ้า
ตอนนี้นะครับเหลือแค่รอไข่ ให้สุกแล้วก็ขนมปัง เตรียมจานนี่ได้ไม่เสียเวลา
แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาขนมปังออกมาใช่ปะเราก็โปะชีสแล้วก็เข้าไมโครเวฟ และ
เวลามันใกล้เคียงอยู่เนี่ย
ไม่ก็ถ้าสมมติ4 นาทีกูก็เอาขึ้นเลยไข่อะ
นี่คือนอกเหนือ
ใช่แล้วเขาอยากกินอันนี้ด้วย
ขนมปังอ่ะเอ้ยมาแล้ว
นี่น่ากินไหมแล้วเราก็วางโป๊ะ วาง นะคะ
อันนี้ต้องใส่แค่แป๊บเดียวไม่งั้นขนมปังนิ่มกลับมาที่ไข่ต้ม
ได้แล้วมั้ง
เดือดอยู่ เวลา2 นาที ว้าว ไม่สุกก็กินได้อยู่ดี
ใช่
ไม่เป็นไร
เอาเข้าไปอยู่ในนี้ ใครมีวิธีการปอกไข่ได้เร็วกว่านี้คอมเมนต์มา
คือกินตอนจะหั่นอ่ะมันก็จะเป็นคลิปเรียบร้อย
ทรมาน
เริ่มน้ำจิ้มสุกี้ได้แล้วเอาช่วยเอา
มันเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเว้ย
มันเข้ากันจริงๆที่บอกแล้ว
ชีสไข่แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ตอนแรกพี่ต้นทำมาให้กินแล้วก็แบบเออมันจะอร่อยเหรอวะมันอร่อย 10 นาที
10 นาที เอา
หนึ่งสอง ไป วันนี้จะทำเมนูอะไรคะ
ยำปลากระป๋อง เราจะเดินแบบชิวๆทำแบบสบายๆ
บุลลี่เหรอ
วัตถุดิบที่ใช้จะมีหอมแดงนะครับมีอันนี้เลมอนเพราะว่ามะนาวอันนี้แม่งแพงมากช่วงนี้แล้วก็ปลา กระป๋องนะครับอันนี้จะเป็น เราก็ใช้ปลากระป๋อง1 อัน เสร็จแล้วเราจะใช้พริกนิดนึง แล้วก็ชาม ขั้นตอนแรกก็คือ เอาปลากระป๋องนะปลากระป๋อง เทน้ำมันออก หลายคนจะบอกว่าก็ปลากระป๋องกินได้หรอกินได้นะครับก็เทน้ำมันออกมันก็โซเดียมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ600 มิลลิกรัมซึ่ง เฮ้ยแบบบางคนบอกโซเดียมเยอะไปดูข้าวเซเว่น1,000 กว่า นะจ๊ะ เราจะทำตัวน้ำยำกัน ต่อไปเราจะเติม น้ำยำจริงๆมันก็จะใช้อะไรบ้างใช้น้ำปลาใช้น้ำตาลนะครับแต่ว่าต้นอาจจะใช้เป็นหญ้าหวานกินไป เทไป อุ้ย
ใส่หมดไหมหรือว่า
ไม่หมดแล้วแต่แบบแล้วแต่ซองแล้วแต่ยี่ห้อ ก็ใส่พริกลงไปจริงๆพริกใช้เป็นเม็ดดีกว่านะป่นมันน่าจะโหดไปนิดนึง
เราชอบกิน
เดี๋ยวนะ Watch that <laughs> เฮ้ยไม่มีใครเห็น5 นาทีครับ
ยังไงว่ามันถ่ายอยู่ปะ
เสร็จแล้วไอตัวหอมแดงเนี่ยเราใส่ลงไปในตัวน้ำยำเลยก็ได้เพราะมันจะหอมไม่ต้องโรยทีหลังก็คือ ใส่ไป อุ๊ย ใส่ไปคลุกนิดนึง นะแล้วก็ ตัวปลากระป๋องของเรานะครับเทลงไปเลย โป๊ะ แล้วก็ตีให้มันเป็นชิ้นไม่ต้องแตกเยอะมากมันจะกินเป็นคำได้แบบสะดวกหน่อยเสร็จแล้วสิ่งที่เราจะใส่เพิ่มนิดหนึ่งนะครับก็คือซอสมะเขือเทศ
แบบ
อันนี้เป็นแบบ sugar free ก็คือใช้ยาหวานนั่นแหละ Just that อ่ะเสร็จแล้วนะ2เมนูนะครับของต้นจะเป็น ข้าวยำปลากระป๋องนะโปรตีนก็จะอยู่ที่ราวๆ30 ถึง 35 ประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้ประหยัดมากเลยนะ budget ประหยัดมากนะกระป๋องละแบบ20 บาทอะไรเงี้ยก็กินได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่กินแม่งทุกวันนะก็คือพยายามสลับตัวอาหารด้วยนะครับเป็นเนื้ออย่างอื่นบ้างหมูบ้างไก่บ้างนะครับผมรีบกินอย่างเดียวเราอะ <laughs> เขาเรียกว่า
หนูอ่ะ
toast แล้วกัน toast ไข่ชีส toast ไข่ต้มชีสนะครับโปรตีนอันนี้ดีนะเพราะว่าไข่14ใช่ไหมแล้วก็ขนมปังอ่ะจริงๆประมาณแผ่นละ 6-7 กรัมเลยนะเพราะว่าโฮลวีตที่มันเป็นโฮลวีตใส่โฮลวีตเยอะๆอ่ะตัวโปรตีนมันจะยิ่งสูงนะครับแล้วก็ตัวชีสอีก2แผ่นก็ต้องมีเกือบ10อ่ะ รวมๆแล้วอันเนี้ย ประมาณ40อันนี้เดี๋ยวเราจะกินแล้วเดี๋ยวเราไปทำงานแล้วครับ เราจะออกไปทำงานแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในโหมดเที่ยงเนาะตอนเที่ยงแบบว่าปกติเขาน่าจะไปกินแถว ข้างล่างออฟฟิศอะไรงี้มันก็จะเป็นถนนแล้วก็มีร้านเปิดตามเนี่ยร้านรถเข็นหรือว่าร้านอะไรเงี้ยเยอะแยะต่างๆมากมายนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปแถวๆสีลมเนาะเราจะไปดูว่าเราจะเลือกอาหารอย่างไรมีร้านอะไรที่แบบกินได้บ้างอันไหนไม่ควรกินบ้างอะไรงี้นะครับเป็นไอเดีย ขอกินก่อนหิวมาก สายแล้วเนี่ย โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ต้นก็อยู่ที่ สีลม <laughs> ชอบจำสารพิษกับชิดลมนะครับก็น่าจะเป็นย่านที่คนทำงานเยอะเนาะ ใช่ก็เดี๋ยวจริงๆความซวยก็คือวันเนี้ยที่ต้นถ่ายเป็นวันเสาร์เว้ยแล้วอาหารอ่ะ มันจะเยอะสู้วันปกติไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นวันหยุด แต่ก็นั่นแหละเพื่อความสะดวกในการถ่ายด้วยคนไม่เยอะด้วยนะก็เดี๋ยวไปดูว่าตามทางอะไรเงี้ยมันจะมีร้านอะไรนะครับให้เราเลือกซื้อบ้างนั่นเองนะครับไป เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ โอเคครับทุกคนนะครับก็อันนี้จะเป็นร้านแบบ feel บะหมี่ หมูแดงข้าวหมูแดงอะไร feel นั้นอ่ะซึ่งร้านพวกนี้น่าจะมีในตามแบบออฟฟิศข้างล่าง เดาว่าน่าจะมีหลายที่ นะก็อันที่ต้นสั่งเนี่ยก็จะเป็น
บะหมี่
บะหมี่หมูแดงธรรมดาบะหมี่เกี๊ยวซึ่งบะหมี่เนี่ยมันทำมาจากแป้งนะครับแล้วก็ไข่ ถ้าเทียบกับพวกเส้นเล็กอะไรเงี้ยเส้นเล็กจะไม่ดีเส้นใหญ่ไม่ดีนะครับจะ bad แต่บะหมี่ค่อนข้างโอเคเพราะว่ามีโปรตีนนะครับแล้วก็จะไข่ด้วยแล้วก็มีแป้งก็เป็น carb นะครับแล้วก็หมูแดง อันนี้ที่ทุกคนเห็นอันนี้จะเป็นเครื่องหมูแดง อันนี้มันน้อยมากนะดูดิเนี่ย
หมูกรอบก็ดีอยู่นะ
หมูกรอบแม่งก็ดีเอ้ยทำไมเหมือนมารีวิวร้านอาหารเลย เนี่ยเห็นปะมันถ้าไม่มีนะครับอันนี้กินได้ดีก็ลองดูถ้ามีมันเยอะก็เขี่ยมันออกแค่นั้นเองส่วนน้ำที่เป็นน้ำหมูแดงเราอาจจะแยกมาแบบนี้ก็ได้เนี่ยแยกมาเป็นชามแบบนี้มันก็ทำให้เราดูขนาดแล้วก็ปริมาณได้
กุนเชียงอ่ะกุนเชียง
กุนเชียง จริงๆไม่ดี แต่อร่อย กินได้ปริมาณที่เหมาะสมแล้วกันก็แบบอันสองอันสามอันอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่นะครับ
มีคนเคยถามเขามาว่าระหว่างข้าวขาวกับข้าวพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะ
อ๋อ ถ้าถามว่าในหมวดเส้นกับหมวดข้าวอ่ะข้าวอ่ะดีที่สุด คือข้าวอ่ะเป็นแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ processed food อ่ะ
อืม
แต่ถ้าข้าวขาวกับข้าวกล้องหรือว่าอะไรเงี้ยแน่นอนว่าพวกข้าวกล้องอะไรเงี้ยมันก็มีวิตามินที่เยอะกว่าใยอาหารเยอะกว่า แต่ถามว่าส่งผลกับการลดความอ้วนขนาดนั้นไหมไม่ค่อยต่างขนาดนั้นจริงๆสุดท้ายก็อยู่ที่ว่าเราเลือกกินอาหารแบบหลักๆเป็นอะไรมากกว่าแต่มันก็จะอยู่ที่เนี่ยก็เลือกเป็นข้าวขาวก็ได้ข้าวกล้องก็ได้เพราะว่าเรามานั่งมัวสมมติว่ามากินหมูแดงครับพี่มีข้าวกล้องไหมมันก็ไม่ใช่ไงมันก็ไม่ได้ไง ก็อันนี้จะเป็นร้านที่หนึ่งนะครับเป็นแบบแรกก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวเราไปดู ร้านที่สองแล้วกันเนาะว่าจะมีร้านอะไรแล้วก็ ประเภทอาหารที่เราเจอบ่อยๆจะเป็นอะไรให้เราเลือกกินนั่นเองครับเดี๋ยวขอตัวกินก่อนเพราะว่า หิวแล้วนะครับตอนนี้หมูแดงโคตรดี
หนึ่งชิ้นแล้วนะ
โอ้ยน้ำหมูแดงดีมากเลย โคตรดี มีชูปะ
ออกมาเร็ว
ส่วนร้านที่2นะครับต้องเข้าไปนะครับที่ร้านเป็นข้าวแกงนะครับที่เราเดินผ่านกันครั้งแรกนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นข้าวแกงที่ดูดีนิดหนึ่งนะครับราคาก็สูงนิดหนึ่งนะครับสำหรับกับข้าวนะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่ามีอันที่เป็นตัวทอดด้วยนะครับตัวผัดแล้วก็เป็นเนื้อสัตว์นั่นเองนะครับซึ่งเมนูที่ต้นเลือกมาก็จะเป็นตัวคล้ายๆเหมือนหมูอบนะครับแล้วมันก็จะมีน้ำมันจากพริกแกงด้วยนะครับแล้วต้นก็เพิ่มไข่ต้มเข้าไปเพราะว่ากับข้าวได้มาไม่เยอะเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็วิธีเลือกนะจะไม่ยากเลยก็คือเลือกตัวที่มีเนื้อสัตว์เยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าใครที่เป็นมือใหม่สำหรับลดไขมันก็พยายามเลี่ยงตัวน้ำแกงนิดนึงอาจจะบอกเขาว่าเอาน้ำแกงน้อยๆก็ได้นะครับก็เลือกง่ายเลยทีเดียวสำหรับเมนูข้าวแกงครับ โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็ ตอนเย็นแล้วถึงเวลา workout แล้วนะครับซึ่ง ปกติแล้วเขาก็จะมี pre workout กันนะเพราะว่าปัญหาของใครหลายคนสำหรับคนออฟฟิศก็คือกินอาหารระหว่างวันไม่ได้เนาะ
ใช่
ช่วงแบบบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ย
อืม
แต่พี่แอบกินนะ
เฮ้ยแต่บริษัทหนูกินได้
ใช่เหรอ
เออ
เออจริงๆมันหาวิธีกินได้แหละก็แบบเขามีเวลาแบบให้แบบเดินไปเข้าห้องน้ำพัก5 นาทีอะไรเงี้ยมันก็กินได้แล้วนะครับก็ถ้าจะให้แนะนำ pre workout นะครับก็จะมี กล้วยนี่แหละกล้วยเป็นอะไรที่เป็น ให้พลังงานได้ไวแล้วก็ย่อยไวมากๆนะครับซึ่งสำหรับการ workout ตอนเย็นนะสำหรับคนที่เป็นแบบออฟฟิศอะไรเงี้ยก็ เขาเรียกว่า choice มันมีตัวเลือกเยอะต้นมาก่อนเนี่ยต้นจะ แวะนะครับตามสวนแนว BTS ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวนเบญจกิติสวนเบญจสิรินะครับไปดู footage เก่าๆได้ต้นจะแทรกขึ้นมาให้นะครับต้น workout ที่นั่นจริงๆนะครับแล้วก็ สวนตากสิน สวนบางแค เยอะจริงๆเยอะแล้วก็ค่อนข้างครบ สายเลยแต่ถ้าเป็นพวกแถวลาดพร้าวจตุจักรอันนี้ต้องไม่รู้จริงๆนะครับลองไปถามในกลุ่มดู ส่วนถ้าใครที่กลับบ้านแล้วกันเรียกว่าอยู่คอนโดอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าเราจะมีวิธีในการ workout อย่างไรได้บ้างเวลาที่เราอยู่คอนโดหรือห้องพักนะครับและ พยายามจะให้ใช้อุปกรณ์ให้ได้น้อยที่สุดแล้วกันจะโชว์ทั้งเวอร์ชันที่เป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนั่นเองครับก็ไปเดี๋ยวเรารีบขึ้นไป เปลี่ยนเสื้อผ้า
เวลา
แล้วก็เจอกันที่ดาดฟ้านะครับไป
เขาขอ work out ที่มันแบบว่า ใช้เวลาน้อยได้ป่ะเพราะบางทีอ่ะกว่าเราจะกลับถึงห้องอย่างเงี้ยมันแบบดึกแล้วอ่ะ
อ๋อ
เออ
requirement คือใช้เวลาน้อยและ burn เยอะ ประมาณนี้
ใช่
โอเคไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับก็ exercise นะครับแบบที่1นะครับเดี๋ยวเราต้นจะ test ให้ดูกับอุปกรณ์ที่น้อยที่สุดก็คือการเล่นกับเสื่อนะครับเสื่อ cardio นั่นเองนะครับซึ่งเซตวันนี้ที่เราจะมาเล่นกันก็จะเป็นเซต ab นะครับแล้วก็ปนกับท่าที่เป็นประเภทดันด้วยนะครับมีทั้งเวอร์ชันป๊อปนะครับเวอร์ชันผู้หญิงแล้วก็มีเวอร์ชันของผู้ชายนะครับความยากก็จะแตกต่างกันซึ่งตอนนี้ เริ่มดึกแล้วนะครับแสงเริ่มหมดแล้วก็ไปเดี๋ยวเราเริ่มเซตกันเลยนะครับซึ่งอันนี้จะเป็น HIIT นะครับท่าละ45วินาที7ท่านะครับพักระหว่างท่า20วินาทีพร้อมมากเลย ดูพร้อมมากเลยนะท่าแรก jumping jack นะครับ45วินาที ท่านี้ทำเหมือนกันนะครับเวอร์ชันความยากง่ายทั้งผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงนะครับ ก็ไม่มีอะไรกระโดดนะครับเอามือแตะ แล้วก็เกร็งลำตัวด้วย
I'm just your getaway. I'll make you warm if it's chilly, and I probably make you say things you wouldn't do normally. I'm like a 9 to 5 job, but you work for me. I'm your getaway, 'cause you can get away.
20วินาทีนะครับ ต่อด้วยท่าที่2นะครับ Russian Twist พักระหว่างท่า20วินาที ของเวอร์ชันผู้หญิงเนี่ยจะเป็นขางอนะครับแล้วก็วางไว้ที่พื้นเลยแล้วก็เอามือเนี่ย หันข้างออกนะซ้ายและขวาเกร็งลำตัวของต้นเจ้าขาชูไปเลยนะครับ เริ่ม นะ ของต้นเจ้าขาชูไปเลยนะครับจะมีความยากมากกว่านะครับ อันนี้จะ เซตพวกนี้จริงๆเราสามารถเล่นได้บ่อยนะ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์นะครับ ก็ ทำให้ burn แคลอรี่และก็ไขมันได้เยอะมากๆ
วางก็ได้
สุดยอด โอเค
เออ
ไม่ของผู้หญิงนะครับเวอร์ชันผู้หญิง raise negative ชูขาขึ้นมาแล้วเกร็งลง เวลาเอาขึ้นรีบผดขา และชูขึ้นใหม่ๆและเกร็งลงนะครับส่วนเวอร์ชันผู้ชายทำ full ได้เลยนะครับเริ่ม เวอร์ชันผู้ชายนะครับขาตรงล็อก
แล้วก็เขียนหก
และ full ลงมาแล้วงอขาถูกลงงอขาใช่แล้วชูขึ้นใหม่ๆ ใช่แล้วก็เกร็งต้าน negative ลงมาถูกต้อง ต่อไปเป็น plank นะครับ45วินาที อันนี้เราทำ S1 plank นะครับอันนี้ให้ดูตัวอย่างความยากและง่ายนะครับเวอร์ชันผู้หญิงสามารถทำ knee plank ก็ได้ plank ธรรมดาก็ได้แต่ของต้นจะเป็น S1 plank นะครับ เริ่มนะครับ S1 plank นะครับของต้นจะเอื้อมตัวไปข้างหลังแบบนี้นะครับระยะแขนเนี่ยจะเป็นมุมป้านส่วนของป๊อปเนี่ยจะเป็นตั้งฉากนะครับจับนิ้วกูทำไม45วินาที
You work for me. I'm your getaway, 'cause you can get away.
ต่อไปเป็น knee push up นะครับของผู้หญิง ผู้หญิงนะครับทำเป็น knee push up ตั้งเข่าและลงไป แล้วขึ้นมาช้าๆนะไม่ต้องรีบเพราะเราทำ45 วินาที ผู้ชายนะครับ push up ได้เลย ถ้าใครที่แข็งแรงพอประมาณแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่มากๆก็ใช้เซตของป๊อปได้เหมือนกันนะเป็น knee push up ไปเลยนะครับทำไม่ต้องรีบนะครับ
You just close your eyes when you wish to be free. You look up to the sky and call on me. Let me put color in your sky, take away the gray. Turn the roof to a floor on a Saturday. Up it all in the night, you do what I say. I'm just a getaway, I'm just your getaway. I'll make you warm if it's chilly, and I probably make you say things you wouldn't do normally. I'm like a 9 to 5 job, but you work for me. I'm your getaway, 'cause you can get away.
โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการเล่น abs นะครับหรือว่ากลุ่ม cardio นั่นเองนะครับ อันนี้เล่นได้บ่อยอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราไปดูเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นอุปกรณ์อันต่อไปที่ใช้น้อยนะครับ ก็คือประเภท pulling หรือว่าหลังของเรานั่นเอง ต่อไปนะครับอุปกรณ์ที่ 2 นะครับก็คือเป็นตัว dip bar นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็จะใช้เล่นนะครับ กลุ่มพวกอกนะครับ upper body ต่างๆนะครับอกหลัง bicep นะครับได้หมดเลย เป็นอุปกรณ์ที่น้อยที่สุดที่เราสามารถพกไว้ในคอนโดก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะ ถ้าเราไม่สะดวกฟิตเนส แต่ถ้ามีฟิตเนสก็คอนโดมีฟิตเนสก็สามารถไปเล่นในฟิตเนสได้นั่นเองครับ มีเยอะมากวิธีการเล่นนะครับ มาป๊อป assist pull up นะครับ10 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันผู้หญิงก่อนครับ เวอร์ชันของต้นก็จะเป็น front lever นะครับ วันนี้จะเล่นเป็น front lever กินอะไรอ่ะ
ตอบทำไม The good
โอเคครับทุกคนนะครับก็ตอนนี้ workout เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเวลา workout เสร็จบางทีเราก็จะมีกินเป็น post workout นะสำหรับใครบางคนที่โปรตีนไม่ถึงนะครับก็สามารถกิน <laughs> เรามันก็สามารถกินอะไรที่เป็นแบบโปรตีนได้30กรัม20กรัมอะไรเงี้ยก่อนกินข้าวมื้อหลักก็ได้นะครับอันนี้ที่ป๊อปกินจะเป็น TLK Kitchen ที่เป็นตัว soy milk นะครับซึ่งต้นเนี่ยทำกับป๊อปนี่แหละก็จะเป็นตัวน้ำเต้าหู้นะครับที่โปรตีน28กรัมต่อขวดอ่ะ
อ่ะเอาแค่นี้พอ
โอเคแล้วก็จะเป็นโปรตีนที่ก็จะเป็น soy milk นะครับที่ high protein เนาะ ซึ่งตอนนี้มีรสช็อกโกแลตเราก็มีรสกำลังที่วิจัยอะไร
อืม ใช่ อันนี้เป็นรสน้ำผึ้ง
อืม
อันนี้เป็นรสคาปูชิโน่
อืม
แต่ว่าทุกรสที่เราทำอ่ะก็คือเป็น high protein หมดเลย
อืม
แล้วก็เป็นออร์แกนิก
อืมโอเคก็ถ้าสนใจนะครับหรือว่าอยากสั่งซื้อเนี่ยสั่งซื้อได้นะครับที่ LINE @TLK Kitchen นะครับตัวนี้เด้งขึ้น IG ขึ้นมาให้ ซึ่งตอนนี้ต้องกำลังทำอาหารกันอยู่นะครับก็เป็นมื้อสุดท้าย คือของต้นจะกินเป็นไก่กริลนะครับแล้วก็ผักแบบเต็มชามแบบนี้เลยช่วงนี้จะกินครับ ไม่ได้เยอะมากเนี่ยจะเป็นประมาณนี้สำหรับมนุษย์ออฟฟิศเนาะก็มันก็มีวิธีในการทำที่ทำให้เราหุ่นดีนั่นแหละก็ถ้าใครที่ตื่นเช้าเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นไปเมนูเราสามารถ adapt ได้เนอะไปหาเมนูที่มันใช้เวลาในการทำน้อยๆนะมันก็ทำให้เราสามารถฟิตได้นะครับกินอาหารที่มันยังคง clean ได้นะครับส่วนมื้อเที่ยงก็พยายามถ้ากินข้างนอกก็เลือกอาหารนิดนึงว่าอะไรที่ควรกินอะไรที่ไม่ควรกินนะครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยถ้าต้นแนะนำเลยอะถ้าใครมีครัวซื้อกับข้าวแล้วมาทำเองส่วน workout นะครับอย่างที่บอกไปเนาะก็เลือกสถานที่ได้นะครับตามสวนสาธารณะก็ได้ติด BTS มันมีค่อนข้างเยอะเมื่อก่อนต้นก็ฝึกแบบนั้นแหละเป็นประจำเลยมันอยู่ที่วินัยถ้าเราเห็นว่ามันสำคัญพอเราก็จะพยายามหาเวลาเพื่อไป workout ให้ได้อยู่ดีเพื่อมาทำอาหารกินได้อยู่ดีเพราะเมื่อก่อนเนี่ยต้นไม่มีครัวต้นก็ใช้เตาแก๊สปิกนิกอะผ่านมาหมดแล้วนะครับก็สู้ๆนะครับใครที่อยากหุ่นดีแต่ว่ามีข้ออ้างเรื่องเป็นมนุษย์ออฟฟิศหรือว่าไม่มีเวลาอะไรเงี้ยจริงๆมันอยู่ที่เราจัดแจงเวลานะครับก็ workout นะครับที่เห็นกันถ้าใครอยากเล่น calisthenics แต่ไม่รู้จะจัดตารางอย่างไรนะครับ สมัครเข้ามาได้ TLK Intermediate Membership นะครับ100 บาทต่อเดือนนะครับทุกคนจะได้ดูคลิปการออกกำลังกายนะครับเป็นแบบ follow along นะครับมี level 1 1.5 level 2 เรียงจากง่ายไปยากเลยนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับมันก็จะมีคนที่หุ่นดีไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีกลุ่ม LINE Community พิเศษด้วยที่ต้นทำขึ้นมาให้นะครับทุกคนก็เข้าไปแชร์อาหารอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่า เล่นออกกำลังกายให้แรงบันดาลใจนะครับแล้วก็คุยเล่นกันแหละทำให้เรามีเพื่อนเวลา workout นะครับแล้วก็ไม่เหงาด้วยแล้วก็สามารถอยู่กับ routine การ workout การกินแบบนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนานๆนั่นเองนะครับเพราะว่ากีฬาหรือว่าการฟิตหุ่นมันไม่ใช่มีเป้าหมายมันคือการทำแบบ long term แล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์นั่นเองนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง TLK ไปสู่ 100,000 sub นะครับมันใกล้มากๆแล้วนะครับเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าวันนี้หิวมากๆแล้ว
เย้ เย้
ไปก่อนครับสวัสดีครับ